สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้เอาสูตร เด่นล่างนะครับ เด่นล่าง2ตัวมา1ตัว มาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ หรือว่าเอามาแบ่งปันกันนะครับ สูตรนี้นะครับ <coughs> สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามา6งวดรวดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เข้ามา6งวดรวด1 2 3 4 5 6นะครับ <coughs> 6งวดรวดนะครับ ก็ลองมาดูสถิติเขาก่อนนะครับว่า เริ่มเข้ามาตั้งแต่ งวดไหนกันบ้างนะครับ สถิติงวดแรกก็เขาเริ่มเข้ามาตั้งแต่ผลลัพธ์2ตัวล่างบานงวด นี้นะครับออก 2 1นะครับ พอดีตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็ได้0กับ2นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ 2 1นะครับ เลข2ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก10ก็ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้3กับ5นะครับ <coughs> 3กับ5ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ 5 1นะครับ เลข5ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก10ล่างภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่2นะครับ <coughs> ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้3กับ5นะครับ ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่2 3นะครับ เลข3ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยภายในงวดนี้นะครับ ก็ สลับมาเป็นหลักหน่วยแล้วนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่3นะครับ สูตรนี้ สามารถเข้าทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับ ไม่ปักหลักนะครับ ไม่ปักหลักว่าจะเข้า หน่วยหรือว่า10นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาได้5กับ7นะครับ <coughs> 5กับ7ผลลัพธ์2ตัวล่างบางงวดนี้ก็ออกอยู่ที่5 1นะครับ เลข5ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่4นะครับ <coughs> ผ่านเป็นงวดที่4นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมา ได้0กับ2นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่50นะครับ เลข0ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาได้3กับ5นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่54นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็เลข5ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับ หลัก10ก็จะเดินเข้ามา4งวดนะครับ หลักหน่วยก็เข้ามา2งวดนะครับ แล้วงวดที่ผ่านมานี้นะครับ งวดที่ผ่านมานี้ได้9กับ1นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับ <coughs> อยู่ที่3แล้วก็2ครับ มัน อยู่ที่3นะครับ 3 แล้วก็2นะครับ ก็ถือว่าตามสูตรคิดคำนวณแล้วหลุดนะครับพี่น้องหลุดนะครับ ได้9กับ1พอดีผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่3 2ครับก็ถือว่าหลุดนะครับ หลุดแล้วจะทำยังไงต่อครับหลุดแล้วจะทำยังไงต่อก็เดินหน้า มาแบ่งปันกันต่อนะครับสูตรนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็6งวดนะครับ ที่เขาเดินเข้ามา6งวดนะครับแล้วก็มาหลุดงวดนี้นะครับ ดูว่างวดที่8นี้จะเดินเข้ามาต่อหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเดินกลับเข้ามาต่อหรือเปล่านะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันเลยนะครับ เพื่อจะได้ชมหรือว่า ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามาดูครับว่าสูตรนี้จะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับก่อนอื่นก็มา ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาลุ้นดูครับว่าผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้ ได้สูตรนี้นะครับได้แค่2ตัวนะครับ <coughs> มาลุ้นเลยครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ6ตัวรางวัลที่1แล้วก็3ตัว ท้ายรางวัลที่4นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่4นะครับไม่ใช่รางวัลที่4นะครับโทษนะครับ6ตัวรางวัลที่1ก็คือ7 5 7 5 6 3นะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ7 5 7แล้วก็5 6แล้วก็3นะครับ <coughs> แล้วก็3ตัวนะครับ3ตัวท้ายครั้งที่4นะครับ 3ตัวท้ายครั้ง4 1 2 3 4นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่4นะครับก็คือ309นะครับ309 0 9นะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับมาคิดคำนวณให้พี่น้องได้ ชมกันนะครับ สูตรนี้ก็เอามาไว้ให้เป็นแนวทางนะครับ ว่าท่านชอบหรือไม่ชอบ <coughs> โทษนะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจกันนะครับ ชอบหรือไม่ชอบก็อยู่ที่การตัดสินใจกันนะครับ ผมก็ แค่เป็นแนวทางให้นะครับ ก็คิดตามสูตรนะครับว่า สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็หน่วยบนบวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่4ก็บวกกัน1ครั้งนะครับแล้วก็ <coughs> บวก5คงที่ทุกครั้งนะครับ ว่า วันนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ <coughs> มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ อันนี้ก็หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับ2 7 14ก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลข4นะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ บวกกัน3ครั้งหน่วยบนนะครับบวกกัน3ครั้งก็3 3 9นะครับ3 3 9นะครับอันนี้ก็ บวกกัน1ครั้งก็คือเลข9นะครับมาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับสูตรนี้ก็จะได้เด่น2ตัวนะครับมา1ตัวนะครับ4บวก9ก็ได้13นะครับก็ใช้เลข3ก็คือหลักหน่วยนะครับ3บวก9ก็ได้12 12ก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลข2ครับ2บวก5คงที่ก็ได้เลข7นะครับ ได้7เด่นตัวแรกนะครับท่านผู้ชม7แล้วก็บวก2คงที่ทุกครั้งเลยนะครับ7บวก2ก็ได้9นะครับ งวดนี้ ได้7กับ9นะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมาก็ได้9กับ1ก็หลุดไปนะครับพอดีผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่32นะครับหลุดไปนะครับ <coughs> งวดนี้ก็ได้7กับ9นะครับเด่นนะครับ <coughs> ผมก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับพี่น้อง จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับได้7แล้วก็9นะครับ ได้7กับ9นะครับว่าจะมีโอกาสเดินเข้ามา ต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้นะครับ เด่นล่างนะครับ2ตัวมา1ตัวนะครับ ได้7กับ9นะครับงวดนี้นะครับ ได้7กับ9ว่าจะมีโอกาสเดินหน้าเข้ามาต่อหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะหลุดไปเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ7กับ9จะมาตัวไหนนะครับจะมาหลัก10หรือว่าจะเข้าหลักหน่วยนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับงวดวันที่อะไรนะครับ งวดวันที่1 เมษายนนะครับ68นี้นะครับว่าจะมาตัวไหนกันระหว่าง7กับ9นะครับ งวดนี้ยังไงก็ต้องมีเลขคี่ตัวใดตัวหนึ่งมานะครับ คาดหวังว่าอย่างนั้นนะครับ คิดว่าต้องมาตัวใดตัวหนึ่งครับ เลขคี่นะครับงวดนี้นะครับ <coughs> เพราะว่าสูตรคู่คี่มันเป็นเลขคี่นะครับ ก็ยังไม่หลุดเลยนะครับ สูตรคู่คี่นี้นะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับ น่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ 2ตัวนี้นะครับ น่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ หากเพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ ท่านไหนได้แชร์ออกไปให้พี่ๆน้องๆ ท่านอื่นได้ชมได้เห็นนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้แชร์ออกไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ลาไปก่อนนะครับ